ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตูนจะพาทุกคนมากินข้าว แบบกินข้าวแบบ luxu แกแต่งตัวแพงอะไรอย่างเงี้ย
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
คือจะบอกว่ากินข้าวกับผู้มีพระคุณละกันใช้คำนี้ เพราะว่าเขาก็เป็นใบเบิกทางให้ตูนมาอยู่ณจุดตรงนี้มอบสิ่งอะไรใหม่ ๆ ให้กับตูนตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้ตูนหลงไม่สามารถหาบ้านเขาเจอได้นะคะ ว้าว
พี่มาหลังบ้านอ่ะ
พี่นี่ไม่รู้ค่ะ พี่นี่ไม่เคยมาพี่นี่มาครั้งแรกคุณแม่อยู่ข้างในหรือเปล่า
ดี อยู
อันนี้น้องยิปนะคะ
่
เป็นผู้ช่วยของ
เป็นเลขา
เป็นเลขา เลขาเลอะไรเพิ่งเคยมาบ้านแม่ครั้งแรกเหมือนกัน
จริงเหรอ
ดาราเยอะไหมเนี่ยที่เนี่ย
เยอะแต่ว่าดารากลับบ้านอะไรบ้าง
อ้าวเหรอ
อืมนี่
ดาราไม่อยู่นี่เลยแม่อยู่ไหน
เดี๋ยวเราเข้ามาหนึ่งนี่ไงแม่เดินมาหาแล้วเนี่ย
อ้าว
Welcome ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค่ะ คิดถึงนะลูกคิดถึงนะคิดถึง
คิดถึงมากวันนี้หนูมาขอฝากท้องฝากเนื้อฝากตัวกับบ้านคุณแม่หน่อย
ได้เลยลูกค่ะได้แม่ทำกับข้าวมาให้เยอะมาก
เรามาเมาท์มอยกันเนาะ
เมาส์มอยหอยเสียบแม่มีสตูแล้วนะลูกมาเลย
ได้ไหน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 ตื่นเต้นจังเลย
นี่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 คิดถึงนะลูกไม่เจอนานมากเลยลูกสบายดีไหม
คิดถึงมาก แม่สวยขึ้นมาก
ไม่ได้หรอลูกแม่สวยแล้วแม่ก็ต้องสวยเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮะ
เอาจริงๆปะแม่สวยนำลูกแล้วค่ะ
ไม่จริงไม่จริงสิเหรอผอมจริงไหมผอมจริง
ผอมจริงผอมจริง ตอนแรกหนูถามยิบมึงแม่ผอมจริงปะหรือแต่งรูป
เห็นไหมเชื่อยังลูกเชื่อยังผอมอย่างเงี้ยค่ะ
ผอมจริงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่เขามีท่าประจำแล้วเป็นท่าไหน
ใช่ค่ะ
เออ อายุยี่ห้านะคะ
อายุยี่สิบห้าค่ะลูกตูนคิดถึงเนาะ
ต้องบอกว่าแม่เราเนี่ย เออเป็นแม่ที่เด็กลงเข้ามาทุกๆวัน
คิดถึง ใช่ เพราะว่าเรามีลูกเด็กเราก็เลยต้องเด็ก
มีแฟน
ไม่มีเลยลูก
มีแฟน
ลูกมีแฟนไหมแม่ไม่มีจริง
หนูแม่มีแฟน
แม่ไม่มีแม่ไม่มีจริง
ดูเสื้อ อันนี้คืออะไรแม่
สตูใหม่ลู
ว้า
ก
ว
เนี่ยพวกลูกมานั่งกินข้าวเลยเดี๋ยวแม่ชวนลูกสาวมานั่งกินข้าวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นั่งทานกันตรงนี้เลยลูก
ตรงนี้เหรอคะ เอาเราจะถ่ายคลิปกันเหรอ
ใช่ทานไปด้วยแล้วก็เมาส์มอยไปด้วยแล้วก็เป็น TikTok ด้วยดีไหมลูกว่า
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นะนะ
อุ้ยผอมจริงอ่ะ
แล้ววันนี้แม่เอาเสื้อผ้าพี่อั้มไหมน้องๆ F ด้วยนะลูกต้องช่วยนะ
ว้า ย
ร้อยชุดนะลูกนะร้อยกว่าชุดนะลูก
ไม่แล้วหนูถามหน่อยสิ หนูใส่ได้เหรอ
เออ ใส่ได้หมดเลย ลูกใส่ได้หมดเลย
หนูตัวใหญ่อย่างควาย
ใส่ได้ลูกไม่ได้ตัวใหญ่ลูกของตัว
แม่ทำไมไม่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้หนูทานบ้าง
ได้เลยค่ะลูกขานี่ค่ะเพอร์พีทเลยค่ะ ลูกขานี่ค่ะ
มันไม่ มันดียังไง มันดียังไง
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องตัวเองต้องใส่เสื้อสีแบรนด์ตัวเองทุกวันเหรอ
ใช่ใส่เสื้อสีแบรนด์ตัวเองแบบว่าเดี๋ยวเจ้าของก็จะได้จ้างทุกปีอย่างเงี้ยเดี๋ยวปีหน้าเขาไม่จ้างก็คือทานเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกหมดเลย
ยังไงมันดียังไง มันดียังไง
เพราะมันขับถ่าย
ไซส์เราก็ออกไปด้วย
ไส้เราก็ออกไปด้วยไส้ไม่ออกเรียกว่าไส้ออก
อันตรายแล้วแม่
เอ้ยคิดถึง
หนูว่าแม่มีแฟนยังไงแม่ก็ต้องมีแฟน
ไม่มีลูกดูสายตาเลยไม่มีแฟน ก็คือแบบถามว่ามีคนเข้ามา เอ่อทักมาไหมก็ก็มีบ้างแต่เขา แต่เขาก็แบบว่า
วัยรุ่น วัยรุ่นแล้วแฟนนี้ต้องให้เดือนเท่าไหร่คะ
แต่
แฟนกัน
ตอนนี้พี่เออ่ะเขาเปย์เราแล้วนะคะ ไม่ใช่เราเปย์เขาแล้วเอ้ยแปลกนะเขาบอกว่า วันนี้ได้เงินเดือนมาเอาไหมเดี๋ยวให้ห้าพันเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ชินเนี่ยเอาไปเลยห้าแสนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ห้าพันเดี๋ยวเราเราให้คืนเนี่ยเดี๋ยวเข้าใจว่าลูกไอ้เนี้ยเขาก็ไม่รู้ลองใจเราหรือเปล่านะเราก็อาจจะว่าแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเออ
เออ ตลกอะแม่ วันนี้เมนูเป็นทำอะไรเมนูเมนู
เมนูวันนี้แม่ทำแกงไตปลาไว้ให้ลูกนะครับ
ว้ายอยากกิน
แล้วก็มีแกงส้มอย่างเนี้ยแกงส้มอ้อดิบนะคะอ้อดิบหรือว่าคูนนะคะกับปลากระพง
อืม
แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน แล้วก็พะโล้อร่อยมาก แล้วก็ต้มต้มจืดไอเนี้ยกระดูกหมู
หมูอะค่ะก็ใช่ใช่เยอะมากไอ้เนี้ยครับ
เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอแคร์มาเดี๋ยวมิกซ์มาแล้วก็ได้ข่าวว่ามี
ได้เลย
guest อีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
ป้าตือเหรอคะ
แม่ตือเมื่อกี้นางโทรมาแล้วนางบอกว่าเห็นแม่บอกว่าชวนลูกๆมาแม่บอกว่าแม่ตือมาด้วยสิคิดถึงแม่ตืออย่างเนี้ยนะเขาก็เป็นแม่ของพวกเรา
จริงเหรอ แล้วเราจะมาปะ
มามามา มานางบอกว่านางมา
สลวนแน่วันนี้อ่ะลูกสาวแม่คนมาละ
ลูกไอ้เดี๋ยว อ่ะมาเลยลูกมิก
ลูกมิกเข้ามา ลูกมิก
ลูกมิกมาเลยลูกมิกขาลูกมิกมาเลยลูกมิกมาเลย
ลูกมิกเข้ามาแล้ว
ลูกมิกมาแล้วลูกมิกลูกมิกรอบนี้ได้ใช่ป่ะโอเคใช่ป่ะลูกขา
หุ่นเขาว่า
จริงโอ้ ลูกสาววันนี้วันดวงลูกสาว
คือเขาอยู่เซตเราไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ทำไม
เพราะเราอะขายขำเพราะตอนเนี้ยเขา
เออ
ตายสวย
ขายสวย
เอาสวยด้วยขำด้วยไม่ได้เหรอแม่
เขาขายสวย
สวยด้วยสวยมักนกตลกมักได้นะลูกแม่ยังไงถึงสวยยังไงแม่ก็ต้องตลกด้วย
เออ
คือตอนเนี้ยสังเกตว่าทำไมพี่เอไม่ออกนอกบ้าน
ไอ้เนี้ย
เพราะ
เพราะว่าพี่เอขายสวย
ปกติช่วงเอือช่วงอื่นน่ะ
เออ
เราจะเจอแม่ตามร้านเหล้าปาร์ตี้เหมือนเราเราต้องออกไปหาผู้ชายแต่ตอนนี้ผู้ชายมาหา
เออ ใช่ใช่ใช่ เออเออ ผู้ชายมาหา เขาเล่าให้กูฟังบอกว่า ผู้ชายได้เงินเดือนมาจะแบ่งให้เขาห้าพัน
โอ้โหเยอะเลย
ไม่แม่ดีใจนะชาตินี้แม่ไม่เคยโดนใครเปย์เดี๋ยวชาตินี้เหมือนกับเปย์โดนเปย์เหมือนเราเปย์คนอื่นทั้งชีวิตแค่เขาพูดบอกว่าเอาไหม
ดีใจ ไม่แล้วกูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาสวยตอนนี้
เออ
ในทั้งที่ชีวิตเขาว่าสวยตอนไหนก็ได้ อยู่ดีก็สวยขึ้นมาเลย
สวยกระโดด
น่ารักที่สุดสวยกระโดดแบบสวยแบบดุ้งขึ้นมา
สวยกระโดดเลย
อย่าพูดดิแม่เขินลูก
แล้วไม่ได้ ไม่ใช่ แล้วไม่ได้เจอหรอกเข้าใจว่าไม่ได้เจอตัวจริงนานเจอใน TikTok
เออ ใช
ผ่อมอยู่แล้วไปบีบตัวทำไม
อ่ะแม่ลูกรู้ไหมถ้าไม่บีบอ่ะ TikTok ยอดมันจะไม่ขึ้น
อ๋อเหรอ
เวลาทำ
อ๋อ
อ๋อเป็นคอนเทนต์เขาเขา
TikTok อ่ะใช่
อ๋อ
ตั้งใจ
ลูกว่าทำ TikTok อ่ะต้องทำให้เหมือนเออนิดนึงอ่ะต้องทำแบบหายใจแบบว่าไม่ทั่วท้องอ่ะ
ให้มันเวอร์ เออ อ่า
อะไรแบบเนี้ยคอน
เพราะ แล้วใครที่สงสัยว่าพี่เอกกั้นหายใจทำไมนั่นคือคอนเทนต์เพราะตอนนี้กูยังไม่เห็นเขากั้นหายใจเลย
เออ เออนั่นคือคอนเทนต์ ใช่ แล้วลูกรู้เปล่าเวลาจะลง TikTok ยิบยิบมึงเคยดูนางสาวเย็นด้วยดีไหมที่
ค่ะ
เออ
เป็นเหมือนกับหุ่นเออ
หุ่นยนต์
อ่า
ให้ทำแบบนั้นแล้วคนใน TikTok จะแบบ โอ้โหยอดคือแบบว่าสองล้านเนี่ยแบบที่แม่ลงติ๊ก
เออคนมันงงว่าทำทำไมอะไรเงี้ย
แค่แม่ลงตีแบบแล้วทำแบบเนี้ย
อีตูนมึงต้องดูไว้
เออแต่ถ้าแม่ไปไถนาทำนาเหนื่อยชิบป๋องอะไม่ดูเลยแต่ถ้าแม่ทำเออเออ
เออเดี๋ยวดูเออเออ เออ
ทำเป็นไม่มีสติ
เออ
หายเออ เออ การหายใจยืนอยู่อย่างนี้ไม่กระพริบตานะ
เออ
คนเม้นเลย
ได้เดี๋ยวหนูจะศึกษาไว้หนูแก้ไปเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
เออ
ตอนนี้มึงก็ทำได้กูยังไม่แก่
เอางี้ ไปเกาหลีกันอีกไหมล่ะ
ได้ลูกไปทำศัลยกรรมขาดอะไรลูก
หนูว่าแม่ขาดอย่างหนึ่ง นม
นมใช่ป่ะลูก
ต้องทำยัง
นิดนึงนิดนึง
ถึงเวลาแล้วฟังนะ หนูว่าแต่งชายจนถึงอายุ 25
ค่ะ
หนูเพิ่งมามีนม
เออแม่เอครึ่งชีวิตลูกขา
นี่ครึ่งชีวิตคนแล้วนะแม่ ครึ่งชีวิตแล้ว นมต้องมาแล้ว
ได้ลูกแม่ไม่อยากบอกว่าแม่ก็เกือบห้าสิบแล้วลูกมาทำนมตอนยี่ห้าแม่ทำนมตอนเกือบห้าสิบ
ครึ่ง ครึ่งชีวิตคนมึงคิดดูดิ คือคอนเทนต์เขาเขาชอบเอาชุดพี่อ้ำมาใส่เพราะเขาหุ่นสับแล้ว
ใช่ เออ
ถ้าเราใส่ไม่ได้เนี่ย
มึงก็อ้วนกว่ากู
ลากควายเลยนะอีดอก
รักควายรักควายลูก
ถูกเต็มราวเลย
ว่างๆแม่กระโดดน้ำเล่นปะ
ได้แม่กระโดดจากชั้นบนเลยลูก
โอ้โหเขาทำเป็นหม้อเป็นอย่างนี้เลย
เขาเตรียมลูก
อันนี้แอปพรูฟโดยคุณเอเหรอคะรสชาติอ่ะ
เอ บอกว่าเนี่ยให้ลูกกินก็ต้องทำเป็นแกงหม้อย
คือแต่ละวันเนี่ย เมนูจะแตกต่างกันไปไหมคะ
แตกต่างกันไปลูกขา
แม่ชอบกินอะไรมากที่สุด
แม่ก็ชอบต้มจืดอันนี้นะคะ เพราะว่าแม่
ง่ายๆเหรอ
ง่ายๆนี่ไม่ง่ายนะคะ ใส่เครื่องเทศจากจีนเลยนะคะ สั่งเครื่องซุปมาจากจีนประเทศจีนเท่านั้นค่ะ
เครื่องเทศจากกรี อ๋อจากจีน
แล้วนี้แกงอ้อดิบนะคะ
อืม
แกงอ้อดิบกับปลากระพงนะคะ แล้วต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พะโล้อันแสนอร่อยนะคืะ
อ ม คือพี่เอมีสูตรแบบประจำตระกูลไหมคะ
นะคะ มีสูตรประจำตระกูลค่ะ
ลูกตือมาสิ
เปิดกล้องสิ
เปิดกล้องสิป้าลูกตือ
เขาไม่ยอมเปิดกล้องเลยเว้ยมึง
เออ เปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นอีก ไม่ in trend เลยไม่สาว
ไปทำอะไรพัทยาเอาดีๆดิ
เอ๊ะทำไมต้องเกี่ยวกาดด้วย
มาแล้วมาแล้ว
หามา
ชามากน้องว้ายชามากว้ายว้ายชาว้ายชามากค่ะ
ฉันมาจากพัทยา
โอ้ยดีใจ
อื
มาจากพัทยาเลยอะดูสิ
มเตรียมเลยตอนเนี้ยสองคนเนี้ย
แม่ขาเชิญเลยค่ะ
สลวน
สุด
แล้วกูเป็นอะไรไหม
แม่ตือ
ๆสองคนนี้ไปแล้วชอบอยู่กับกูมาก
แม่ตือยังไม่ได้เข้า
กินข้าว
โอ๊ยกิน
กินข้าวก่อน
ก่อน
ข้าว
แม่ขากินข้าวทานข้าวเลยแม่ขาเรามานั่งทานข้าวอายิ้มหวานครับ
เหนื่อยอ่ะทำไมหนูสองคนเป็นลูกสาวไม่ได้
แม่ตือ
อันนี้คือทำหน้าแล้ว
คนนี้ทำแล้วแม่ขานี่ทำจมูกค่ะทำจมูกกับมาเล็ก
คนนี้พาไปทำนะคะ
คนนี้พาไป
ไม่ค่ะ เอฟัง เอฟัง
ครับแม่
สองคนนี้ไม่ต้องไปทำหน้า
ค่ะแม่ครับ ครับ
ให้ไปทำสันดานด้วยดี
คือความสลวนคือป้าตือไลฟ์พี่เอไลฟ์พี่เอไลฟ์สองอันป้าตือ
หาขาตั้งมา
ลูก
ไลฟ์หนึ่ง
หน่อย
ตูนไลฟ์ด้วยเลยลูกไลฟ์
อันหนูไม่ไลฟ์
ถ้าไม่มีขาตั้ง
ลูกตูน
ขาตั้งเอาขาตั้ง
ลูกตูนไม่ไลฟ์นะคะลูกตูนไม่ไลฟ์อะไรไปหมดตอนนี้ฉันงงมาก ฉันงงสุด
I wanna say something, but you are all that I see. You got dynamite, that smile's gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free?
ๆมึงมึงเตรียมตัวเลยนะในที่สุดมึงก็มาแล้ว กูโดนหลอก
ยังไงนะ
ให้มาไลฟ์ขายเสื้อผ้าเอาไง
จริงแล้วเนี่ย
สิมึงกลับไปก่อนเลย มึงกลับได้เลย
ทันนะ
แต่อาหารอร่อยนะ มึงเยตือกับเยเอสลวนนะ ให้ขายเสื้อผ้า
กินเลย กินเลยกระเทยชัวร์ปะ
ฝากแอร์เป็นนางแบบ
ขอนางแบบเอานางแบบมาใส่เห็นนางแบบมาใส่เลย
พี่ดาอยู่เลยพี่ดาอยู่เลย เอแคร์พี่ดาพี่ดาหานางเอกใหม่
เอแคร์ใส่เลย
ไม่ได้เริ่มเลยอ่ะ
นี่นางอยู่แก๊งฮิวหวี
เกิดขึ้นไวมาก
เริ่มเลยเอแคร์นี่เสื้อพี่อ้ำลูก
มามา โอ้ยเอแคร์ใส่ได้
กูต้องฟังใครก่อนดีวะ
เหลือกี่ตัวบอกความจริงมา
เดี๋ยว
เลยบอกมาเลยไม่มีโค้ด
บอกมาหมดเลยอ่ะ อ่ะ เอามาให้หมดเลยจะได้รู้เขาจะได้รู้
เอามาให้หมดเลย
เออ
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกคือคือเวลาเป็นเงินเป็นทองเข้าใจไหม
อ่ะ เอาแล้วทำไมไม่ต่อโค้ดอ่ะ อ๋อเขายังไม่ต่อโค้ดแม่ยังทำไม่ได้
เวลาไม่เป็นไร
เออ อ่ะเอามาโชว์เอามาแขวน
ได้มากเลย
เอามาแขวนโชว์
ไม่ เวลาเป็นเงินเป็นทองเข้าใจไหมก่อนว่าเดี๋ยววีคหน้าจะ
ลูกเอามาแขวนโชว์ ใช่
ไหม
ใช่ใช่ใช่
เวลาเป็นเงินเป็นทองว่าเวลาเป็น
อ่ะ น้องๆเดินถือโชว์
ของหนูเป็นของผู้ชายหนูก็ไม่หาผู้ชาย
เออสี่พันเองอ่ะ
วาเลนติโนสี่พันบา
สี่พัน ใช่
ท
สี่พันสี่พันนี่ค่ะ
ร้านนี้ทำลายตลาดปัฐวิกรณ์มากนะคะ
ใช่ นี่ค่ะสี่
คุณ
นี่อาทิตย์หน้าแอลออกมาให้โชว์ให้หมดเลย มาเจอยิบมาถือโชว์เลยค่ะแม่นกค่ะ
เออเดี๋ยวอันนี้เรามาเป็นปักเลยปักให้ไหนเอา
นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่เอขายแค่
อุ๊ยชุดเป็นกูมาก หาชุดที่เป็นตัวเองเผื่อพี่เอเขาจะให้
สายเปย์สายเปย์
กูมาอยู่ดีกูก็มาช่วยเขาขายของกูก็งงไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็เอาไม่เป็นไรหรอกก็แลกแรงงานกินข้าวเอาชุด อุ้ยอันนี้สวย TNT
เจ๊แค่ไปกินข้าวละ
อ่ะไอ้แทนเดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว แม่เหนื่อยไหมแม่เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สนุกมากลูกมีความสุขมากได้อยู่กับพวกลูกไอ้เนี่ยค่ะ
แกเลิกอะไรแกหนีจากตรงนั้นมาตรงนี้ได้อะแกไม่ชวนฉันเลย
ทำตัวเงียบๆอย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาได้ยินเสียงเรา อย่าสบตาไปในห้อง
อร่อยนะ อร่อยนะพะโล้อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วแกเมื่อไหร่แกจะไปช่วยอ่ะ แปะมือ
ฉันไม่รู้ฉันต้องไปด้วยกัน
อ้าว
ฉันว่าให้มันนั่งตรงนี้หน้าที่ของฉันฉันว่าแกเป็นคนกำหนดหน้าที่ของตัวเองนะว่าแกต้องไปช่วยไปอะไรอย่างเงี้ยฉันว่ามันมันเป็นความคิดแบบเก่าอ่ะ ความคิดคนรุ่นใหม่คือ อยากนั่งตรงไหนนั่งอยากกินอะไรกิน
หัวไวมาก แกจะไปช่วยเขาชุดสุดท้ายใช่ไหมแล้วลุกไปเป็นเพื่อน ฉันนั่งเป็นเพื่อนเบื่อแกไม่มีใคร
ใช่ทำหมดแล้วนี่
ให้มิกทำไปก่อน
อืม
ให้มิกทำไปก่อน เหนื่อยมันต้องตะโกนอะ คุณชอบว่าพี่เอรู้สึกยังไง
อร่อยมากอีดอกทำไมเขาไม่อ้วนวะฉันอยู่ฉันไม่มีวันผอมอ่ะพูดได้เลย
อร่อยเนาะ
ขนาดบ้านฉันทำกับข้าวจืดยังไม่ผอมเลย
อีหมูพะโล้เหมือนหมูคาราเมลอะ
สุด
มึงรู้ไหมว่าพี่เอเขาทำกับข้าวเป็นหม้อทุกวันใช่ไหมยิบ
ใช่
ทำไมไม่เรียกพวกกูมาจักคำเลยเหรอ บอกกันจักคำอ่ะ
บอกกันสักคำเหรอ
อืมว่ามีอะไรกินบ้างอ่ะ
ว่าเป็นอย่างอะ
กูรู้แล้วทำไมยิบมันไม่ผอม
ก็ดูสิ
ทำไม
จริงแม่ไม่กินอะให้ให้หนูกิน
มันอร่อยเนาะ
สุด
แกจะมาบ่อยๆไหมหลังจากนี้
มาก็เรียกหนูมาเลย
ว่างๆก็มาเนาะ
เดี๋ยวหนูชวนแม่ชวนยายหนูมาทุกวันเลยตรงนี้
เอามาทางบ้านเลยเดียว
เหลืออย่างเดียวเดี๋ยวแค่แบบว่าอย่าอย่าแบบว่าลูกกับบางทีลูกชอบเออใจร้อนไงบางที
เปลี่ยนสันดาน
อุ้ย
เวลาผู้จัดให้รอลูก
เอามันต้องเป็นอย่างงี้
อุ้ยตายแล้ว
ไม่รอลูก
คุณด่าผู้จัดปะเนี่ย คุณเป็นดาราคุณด่าผู้จัดไม่ได้นะคะ
ฉันด่าผู้จัดอะไรฉันไม่เคยด่าผู้จัดฉันตบเลยค่ะ
เห็นไหมเมื่อกี้อะตบเลยเห็นไหม
แม่เบี้ยคือใครรู้เปล่า แม่เบี้ยคือใคร
เออจริง ๆแล้วอ่ะ
คุณอย่าตีคนอื่นแล้วคุณถามคนอื่นว่าเอาตีนมาวางอะไรตรงนี้ คุณถามได้ไง
ก็ทำไมเธอไม่หลบตีนฉันล่ะ
เธอผิดนะ
เธอผิดนะที่เธอเอาตีนเธอมาให้ฉันเหยียบอ่ะ
อันนี้อันนี้คุณผู้จัด อันนี้คือผู้จัด
อันนี้ผู้จัดสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยมีอะไรจะแนะนำน้องตือไหมคะ
วันนี้พี่ปุ้ยอย่างนั้นนะครับ
พี่ปุ้ยวันนี้พี่ปุ้ยไม่ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่ไรแล้วค่ะ
พี่ปุ้ยจะตบใครไหมวันนี้พี่ปุ้ยอย่าดุนะ
ฉันกลัวฉันสองคนโตไปเป็นแบบพวกเธอสองคนอะ
ไม่เธอเธอไม่มีโตแล้ว เธอหมดแล้วเธอสิ้นสิ้นชีพแล้วพวกเธอสิ้นชีพไปแล้ว
จะตายเหรอ
ตอนนี้มันเป็นยุคของฉัน
โอเค
มันเป็นยุคของฉันเธอ ยุคพวกเธอ
ยุคเจนใหม่
เจนใหม่ ฉันขอบอกเลยยุคฉันเนี่ย คือ LGBTQ X Y O L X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  Y
อื ม
พันผสมเวอร์
เป็นเจนใหม่ตัวเมื่อกี้ร้องเพลงว่า
ก่อนจะต้องจากกัน ใหม่เลยดิ
ไม่ใช่ตอนไปกินข้าวเดียวนะ กูยังไม่เห็นเขากินข้าวกับกูเลย
กินได้แม่นั่ง
เออ วัน
และ
กินอย่างเดียว
หนึ่งกินข้าวกี่มื้อ
ไม่กินเลยสักมื้อก็ว่าได้อะค่ะ
โอ้ ไปกินอะไรคะ
กินผลไม้อะค่ะประมาณแบบเนี้ยได้
ไม่แต่ที่แน่ ๆนะพูดตรงๆนะ นม นมนมนมอีมิกเนี่ย ใหญ่เท่าหน้าเอแล้วอะ
หน้าเอใช่
หอมมากหอม
ใครอยากดูคลิปที่พวกเราพาพี่เอไปทำนมนะคะ
เออ
อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะนะคะ
เป็นบทเรียนที่แบบว่ากระเทยรุ่นพี่สอนกระเทยรุ่นน้อง
ใช่
กระเทยรุ่นพี่ใคร
ดีเป็นคำพูดดีมากเลย
คุณค่ะ
เออฉันคือกระเทยรุ่นพี่เหรอฉันไม่ได้เป็นกระเทยฉันเป็น
ที่แม่ตือพูดค่ะเมื่อกี้ว่าอะไร
gay queen
คุยคืออะไรคุย
gay queen คือครับกับฟันขา
เอ อ
อย่าโลกอย่าโลกค่อยๆพูด
gay queen
ไม่คุณไปสอนอะไรคุณคุณพี่เอ
แม่ตือ
กล้อง move มากเกินไประวังฉันฟ้องเจอที่ศาลนะ ฉันบอกคุณเอบอกว่าคุณเอคุณเอไม่ต้องกลัวหรอก
เวียนหัวเหรอ
คุณเอเกิดมาแล้ว เราต้องคิดเสมอว่าขอโทษนะคะ ที่เกิดมาสวยเพราะเราถูกหวยด้านพันธุกรรม
ใช
อืม่
แล้วที่แม่บอกว่าอะไรนะไดอะไรนะคะ ที่เป็นคำพูดที่แม่ไปสัมภาษณ์เมื่อวานนะคะ
ใดๆเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ เราบอกว่า million girl to die for this job ค่ะ and they want to be us
เออ
เออแพ้คนไทยทั้งประเทศฟัง
แปลว่า
แปลว่าใครก็ตามเขาก็อยากจะทำงานเหมือนเราและเขายอมตายถวายชีวิตเพื่อจะได้งานอย่างที่เราทำเพราะฉะนั้นเราต้องรักงานของเราค่ะ
อีกรอบ
และที่สำคัญคือเราสวยขนาดนี้ความสวยของเราต้องออกไปข้างนอกให้คนเห็น เพราะเราได้บุญค่ะ
ขอมงด้วยค่ะ
หมอมงค่ะ
ขอมงค่ะ
แม่ก็เหมือนมองลูกเป็นลูกของแม่
ไปยังอะจะกลับยัง พูดไม่หยุดเลย
กลับแล้วยัง
เขา
อยากกลับแล้ว
เลี้ยง
อยากทำผมไปก็บอกเขา
เออ อะรับลารับลา
ดูแล
สิ
พี่เอวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่พาลูกๆทุกคนนะคะ
แม่ที
มากินข้าว
แม่ที่ต้องขอบคุณเหมือนชวนลูกมากินข้าวแต่มาหลอกให้ลูกไลฟ์สดเฉยเลยเดี๋ยวเสื้อผ้าพี่อ้ำเพิ่งมาเมื่อวานแล้วก็ถือว่าลูกๆแบบว่าเปิดช่องใหม่ไงแม่แม่ก็อยากมีธุรกิจไลฟ์สดไว้
สนุกมากแม่ ได้ อะเอางี้ เดี๋ยวไว้เจอกันอีก
นะไปกันอีกนะ
แบบไม่ต้องมีไลฟ์
โอเคได้ได้ได้
แบบแม่ทำกับข้าวให้หนูกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้เลยค่ะ แอบว่าแม่ว่าแอบหลอกมาให้ไลฟ์เลยเนี่ย
เป็นไงบ้างไงลูก
สนุกค่ะ
พี่เอขอบคุณมากนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะอุ้ยแก
นะลูกขอบคุณนะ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 แม่นะขอบคุณนะ
ภาพในตำนานอะรวมอย่างร้อยสองร้อยปี รวมอย่างน้อยสองร้อยปี
เลวยิ่งกว่ายิ่งกว่าจังหวัดเชียงใหม่
เหมือนจะมาลากให้พี่เอออกไปนอกบ้าน
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่ายิ่งกว่ารวมกันบอกอายุมากกว่ายิ่งกว่า
อ่ะเออนะเหมือนเขาจะดูพี่เอ
เดี๋ยววันหลังไปเที่ยวนะอย่าลืม
จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้นะ
พาไปนะ
ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยว
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.